ฝันว่าได้จับปลาตะเพียน จะได้ลาภเป็นของมีชีวิต เช่น บุตร หรือสัตว์เลี้ยง หรือภาชนะข้าวของ เลขเสี่ยงโชคลงทุน สี่เจ็ด สี่แปด เจ็ดสี่แปด เจ็ดศูนย์แปด สี่หนึ่งแปด ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ